The sun is shining.
สวัสดี วันนี้เรามาพูดถึงโลกธรรม โลกคือความเป็นอยู่มวลมนุษยชาติ มีการแต่งงาน มีธุรกิจ มี บริษัทห้างร้าน สารพัดทำมาหาเลี้ยงชีพ พูดถึงธรรม ก็หมายถึงว่า เป็นหนทางที่จะเดินไปสู่ความพ้นจากทุกข์ ก็เลยมาแยกกัน แท้ที่จริงนั้น ธรรมก็ต้องอาศัยโลก โลกก็ต้องอาศัยธรรม ที่โลกต้องอาศัยธรรมนั้น เพราะว่าการที่เราอยู่ด้วยกันหมู่มากนี้ ถ้าเราไม่มีธรรมะแล้วความแตกแยกมันเกิดขึ้นมามากมาย เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีเครื่องหลอมน้ำใจเข้าสู่ ในทางที่เป็นไปเพื่อความเสียสละ เพราะว่าธรรมนั้น เริ่มต้น ถ้าจะพูดกันแล้ว ก็เป็นการเสียสละทั้งสิ้น นับไปตั้งแต่การบริจาคก็เรียกว่าเสียสละ การรักษาศีลก็ต้องเรียกว่าเสียสละ การทำสมาธิก็ต้องเรียกว่าเสียสละ ความเสียสละเหล่านี้จึงเรียกเมื่อรวมกันแล้วก็เรียกว่าเป็นคุณธรรม ทีนี้ถ้าหากว่าคุณธรรมของการเสียสละนี้ไม่มี โลกนี้จะอยู่กันอย่างไร พ่อแม่ไม่มีความรักลูก ลูกไม่รักพ่อแม่ เพื่อนไม่รักเพื่อน พวกเราอยู่ด้วยกันไม่รักกัน ก็อยู่กันไม่ได้ การที่เรารักกันนั้น เราก็จะต้อง มีความที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพอดี เมื่อเรามีคุณธรรม ความเมตตามันเกิดขึ้นเอง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว นั่นแหละจะเป็นเครื่องหล่อหลอมน้ำใจ เพราะคนเรานั้นมันมีถูกมันมีผิด ความอภัยให้ซึ่งกันและกันนั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่ได้ไปจากธรรม ถ้าหากว่ามีโลกร้อนๆ โดยที่ไม่มีธรรมเป็นเครื่อง เจือจานอยู่ในจิตใจแล้ว ก็จะโกลาหลวุ่นวายกันมากกว่านี้เยอะ แต่ในปัจจุบันนี้ เรายังมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เพราะฉะนั้นท่านจึงให้ศึกษาว่าธรรมะนี่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้อย่างไร อันนี้เป็นประการสำคัญ เพราะฉะนั้นทางฝ่ายธรรม ก็จะต้องแนะนำว่าธรรมะมันไม่ใช่อยู่ที่อื่นไกลหรอก ธรรมะมันอยู่ในตัวของเรานี่เอง แต่เราไม่รู้จักหา เหมือนกันกับเงินน่ะ มันไม่อยู่ไกลหรอก มันอยู่ที่ใกล้ตัวเรานี่เอง แต่ว่าเราไม่รู้จักหามันก็เลยไม่ได้ ทีนี้การที่รู้จักหานั่นเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสติ เขาเรียกว่าปัญญา เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านิสัมมากรณังเสโย ใคร่ครวญซะก่อนจึงทำดีกว่า อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดไปถึงตามความเป็นจริงแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะผ่านพ้น จากการที่เราจะมาชวนกันทำสมาธิ เพราะว่าสมาธิจะเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับที่โลกนี้จะสงบอยู่ได้ สามารถที่จะเข้าถึงในจิตใจของบุคคล เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าความสงบของจิตใจหรือที่จิตเป็นสมาธินั้น มันจะเป็นเรื่องของการผลิตพลังจิตออกมา ให้เรา ได้สะสม ไม่มีทางอื่นใดที่จะผลิตพลังจิตออกมาได้นอกจากสมาธิ เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสยืนยันว่าสจิตตปริโยทปนัง การทำสมาธิให้จิตใจผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง พระองค์ยอมรับว่านี่แหละคือพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นสมาธินี่ พระพุทธเจ้าก็ได้แนะนำไว้อย่างง่ายที่สุดแล้ว ท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าศึกษาประวัติท่านก็จะทราบว่าเด็กอายุเพียง7 ขวบเท่านั้น ได้สำเร็จพระโสดาบันอย่างเนี้ย เป็นไปได้ยังไงเด็ก7 ขวบมันก็ยังภาษาก็ยังอะไรก็ยังไม่เดียงสา เพราะฉะนั้นในวันที่ นางวิสาขามหาอุบาสิกาที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเธออายุ7 ขวบเธอได้ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเพียงนาทีเพียงไม่กี่นาที นางวิสาขาได้บรรลุพระโสดาบัน การบรรลุพระโสดาบันนั้นมันต้องมีสมาธิถ้าไม่มีสมาธิไม่มีพลังจิตแล้วจะบรรลุโสดาบันได้อย่างไร ก็ต้องมีสมาธิ แล้วทำไมสมาธิอายุ7 ขวบไปฟังธรรมนิดเดียวแล้วก็ได้ ก็เพราะว่าเธอได้สะสมมาแล้วแต่ปางก่อน ได้สะสมพลังจิตมามันจนกระทั่งเจอเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว มาชาตินี้ ก็ฟังธรรมเพียงนิดเดียวก็ได้บรรลุอย่างนี้เป็นต้น ฉันใดก็ฉันนั้น การที่เรามากล่าวถึงเรื่องสมาธิเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสาจิตตาปริโยทปนังเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงย้ำลงไปว่า สมาธินี่ทำจิตใจให้ผ่องใส แล้วก็จะเกิดประโยชน์คือสะสมพลังจิต เมื่อจิตของเราฟุ้งซ่านเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ เมื่อเราต้องการทำสมาธิเราก็ มาทำจิตของเราเนี่ย ให้เป็นหนึ่งโดยการบริกรรมพุทโธ เมื่อบริกรรมแล้วพุทโธแล้ว จิตมันก็เป็นหนึ่งอารมณ์ต่างๆมันก็หายไปหายไปเหลือเป็นอารมณ์อันเดียว เมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็ผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตแล้วก็ฝังสนิทอยู่ที่จิตของเรา ไม่ได้หนีหายไปไหน เราทำครั้งที่หนึ่งก็เพิ่มขึ้นทำครั้งที่สองก็เพิ่มขึ้นทำครั้งที่สามก็เพิ่มขึ้นทำกี่ครั้งก็เพิ่มขึ้น นี่แหละคือหนทางที่ เราสมควรที่จะคิดว่าสมาธินี่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของชีวิตแท้ๆ ซึ่งสามารถที่จะทำให้เป็นสมบัติ อันประเสริฐเลิศยิ่ง ยิ่งกว่าใดสิ่งใดทั้งสิ้น เพราะมันจะเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีเกิดอยู่ในพลังจิตนั่นเอง ทีนี้เมื่อพลังจิตได้ที่แล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้น เมตตาธรรมเกิดขึ้นทันที ต้องการอยากจะช่วยเหลือคนอื่น ท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้ไปลองทำดูแล้ว ก็ทดลองดูเถอะ ถ้าเมื่อมันยังไม่มีสถานที่ใดทดลอง ก็ไปหาสถานที่ที่เป็นสมาธิที่ถูกต้องเช่น สถาบันพลังจิตตานุภาพ ที่เขาสอนกันอยู่ทุกวันนี้ทั่วทุกคนทุกแห่งในประเทศไทย พวกเราก็ไปศึกษาเอา ศึกษาแล้วก็เอามาทำด้วยตนเองได้ไม่ยาก เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะได้พลังจิตตัวนี้ เมื่อได้พลังจิตตัวนี้ขึ้นมา หมายความว่าไม่ใช่เราคนเดียว มีหลายคนมีพวกเยอะมากขึ้น มากขึ้น เราก็จะได้เรียกเขาเรียกว่าคณะธรรมสามัคคี คณะธรรมสามัคคีก็คือ สมาธิเนี่ยจะได้สร้างคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้น แล้วก็จะมีการอภัยซึ่งกันและกัน ไม่ต้องไปโกรธกันจนกระทั่งจนตาย ไม่ต้องไปเสี่ยงเคี่ยวเข็นเข็นฆ่ากัน ไม่รู้ว่าเอาชาตินี้ไม่พอชาติหน้าฆ่ากันใหม่ อย่างนี้มันก็มีแต่ความทุกข์ที่จะมาประดังเข้าตกนรกหมกไหม้อเวจีไป เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ต่างคนต่างชวนกันมาทำสมาธิแล้วสมาธิก็จะเพิ่มพลังจิต พลังจิตก็จะเพิ่มขึ้นไปก็เลยทำให้ เรานี่ได้รับบุญรับวาสนา เกิดไปอาจจะไม่กี่ชาติเราก็จะได้ไปเจอธรรมะ ปฏิบัติได้บรรลุก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของโลกแล้วก็ธรรมต้องอาศัยกัน เมื่อเราจะทำสมาธิถ้าเราไม่มีอาหาร เราก็หิว พอหิวแล้วเราก็ทำสมาธิไม่ได้เหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะต้องหาเงิน เราเป็นเช่นนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ราชการ เป็นเช่นนั้นเราก็ต้องมีสิ่งต่างๆที่เราจะต้องกระทำขึ้น เพื่อความอยู่รอด เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็จำเป็นต้องมีกิจการเกี่ยวข้องกังวลมาก อย่างไรก็ตาม สมาธิไม่ได้ไปทำให้การงานเหล่านั้นเสีย ไม่ใช่ทำครอบครัวให้เสีย ไม่ได้ทำสังคมให้เสีย เพราะเหตุเมื่อมีพลังจิตมากเพิ่มขึ้นแล้ว สามารถควบคุมจิตใจได้แล้ว ก็เป็นประโยชน์ครอบครัวมีความสุข เป็นประโยชน์สังคมมีความสุข เป็นประโยชน์ในประเทศชาติมีความสุข เป็นประโยชน์ในโลกมีความสุข เพราะเหตุที่ว่า สร้างสมาธิให้นั่นเอง อย่างไรก็ตาม สมาธินี่มันมีมาแล้วตั้งแต่เราเกิด เรียกว่าสมาธิธรรมชาติ มีได้ยังไงคือเรานอนหลับ เมื่อนอนหลับไปแล้วจิตมันก็เข้าภวังค์เข้าภวังค์จิตเป็นสมาธิ แล้วเราก็มีสติ แล้วเราก็เป็นมนุษย์คุยกันได้ แต่ว่าสมาธิธรรมชาติมันไม่พอ มันเพียงแต่ว่ามีวันเหมือนกับคนมีเงินมีวันกินวัน แต่ถ้าหากว่าเราทำเพิ่มขึ้น ก็เท่ากันกับว่าเราสะสมพลังจิตอันนี้ เผื่อให้เป็นกำลังที่สะสมมีกำลังมากกว่า เมื่อมีกำลังมากกว่าแล้วมันก็สามารถควบคุมจิตใจได้ ถึงแม้ว่าจะโกรธกันมากน้อยเพียงใดก็สามารถอภัยให้กันได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น คุณธรรมที่จะเกิดขึ้นแก่ ผู้ที่ทำจิตเป็นสมาธินั่น3ประการ ได้แก่1การรับผิดชอบสูง2ได้แก่การมีเหตุผล3ได้แก่การมีเมตตาจิต เมื่อท่านทั้งหลายมาได้เรียนสมาธิและปฏิบัติสมาธิแล้ว เมตตาธรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นแน่นอนและคิดอยากจะสอนคนอื่นคิดอยากจะ ทำงานต่างๆให้แก่สมาธิเพื่อขยายสมาธิออกไปอย่างนี้เป็นต้น ให้ความสุขแก่ตนแล้วก็ให้ความสุขแก่บุคคลผู้อื่น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงหนทางทำสมาธิเอาไว้นั้น จึงเป็นการเมื่อทำสมาธิแล้วมรรคก็ดีผลก็ดีอะไรต่างๆมันย่อมจะต้องเกิดขึ้นในวาระใดวาระหนึ่ง อยู่ที่ว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าปมาเดนะสัมปาเดถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดสวัสดี
สาธุ 3 นาที